กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหย่อง Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัสนะครับผม
Chegou a hora,
รหัสคือๆลาวๆนี่นะครับผม
solta o som. Chegou a hora,
ลาวๆแต่โดนใจไง ทุกคน
solta o som.
มาเริ่มต้นอ่ะไม่รีรอนะครับผมไม่รีรอเลยนะครับผม แล้วก็จะไปเริ่มที่ เขาเรียกอะไรโปรไฟล์หรือเปล่า นี่นะครับผมก็เล่นมา1 2 3 4 5 5 ซีซั่นแล้วนะครับผม5 เดือนแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ Diamond IV นะครับผมแต้ม 3,058 นะครับผมโปรไฟล์นะครับผม ที่คีเดตนะครับผมคีเดตทีมนะครับผม 2.31 นะครับผม โอเคมาดูคีเดตคู่นะครับผม 2.06 นะครับผม โซโล่นะครับผม 2.03 นะครับผมก็ไม่ต่ำกว่า 2 นะครับผมตลอดคลิปนะ มาดูจัดอันดับนะครับผม จัดอันดับ โอ้โหอย่างน้อยเลยครับ 1.85 นะครับผมโซโล่นะ ส่วนคู่นี่คิดเยอะหน่อยนะครับผม 4.06 นะครับผม แล้วก็ทีมนะครับผม ทีมไม่ถึง 2 นะครับผมอยู่ที่ 1.95 นะครับผมเกือบถึง 2 นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูอะไรก่อนเลยดูตัวละครกันเลยนะครับผม ตัวละครนะครับผมที่ผมมีนะครับผมเพื่อนๆก็คือ นี่นะครับไม่มีฮีโร่เยอะนะ1อ้าว เอาเฮ้ย อ้าว เจริญเถอะ1 2 3 4 5 6 7โอ้โหผมก็โดนอีกแล้วครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ตัวนะครับผมที่ไม่มีนะครับผม ผมมีก็ ตัวละครที่ผมใช้ ก็เวล6 2ตัวนะครับผมแล้วก็เวล5 2ตัวนะครับผมคือ A ล็อก2 A ล็อกเวล6นะครับผมเชนลี่เวล6นะครับผมแล้วก็ เขาเรียกอะไรพาโลมา เวล5นะครับผมแล้วก็แม็กซิมเวล5นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูอะไรกันเลย คู่หูนะครับผมคู่หูน่าจะมีแพนด้าตัวเดียวหรือเปล่า ใช่นะครับผมมีแพนด้าตัวเดียวนะครับผม ที่มีนะครับผมเพื่อนคือมีแค่แพนด้าตัวเดียวนะครับผม แล้วก็เราจะไปดู คอลเลคชันกันเลยนะครับผมอยู่ที่พื้นหลังนะครับผม ก็นี่เลยนะครับผม ก็ไม่เยอะนะครับผมเพิ่งเล่นนะครับผม แดงซีซั่นที่แล้วนะครับผม แล้วก็ อ่ะ ซีซั่น14ไม่ขึ้นแดงหรอวะ อ้าวเพื่อนๆผมหมายขึ้นแดงมาเพื่อนๆ13 14อ๋อ14ซีซั่นนี้นี่หว่า ยังไม่ขึ้นนะครับผมแล้วก็รูปโปรไฟล์นะเอ้ยรูปนะครับผม คือไอ้นี่นะครับผมนี่นะ ก็ไม่เยอะครับผมก็คือใช้รูปนี้นะครับผม มาดูที่กล่องดวงใจเลยนะครับผมกล่องก็มีน้อยมากนะเพื่อนๆมีแค่4กล่องนะครับผม อันนี้ก็ได้มาจาก เขาเรียกอะไรเลื่อนขั้นซีซั่น สั้นกันก่อนนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือ เติมได้รับหรือเปล่าอันนี้ก็ฟรีนะครับผม อันนี้ก็น่าจะไม่รู้ทำอะไรได้มานะเพื่อน ดูที่กระเป๋าสะพายกันเลยนะครับผม กระเป๋าก็มีกระเป๋าหมูนะครับผมมีหมูชมพูนะครับผม แล้วก็อะไรกวางเหรอ แพนด้านะครับผมแล้วก็เติมลังขั้นซีซั่นนี้นะ นี่นะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8เอ้ยไม่ใช่ดิ6 7 8 9นะครับผม8นั่นแหละคุณผู้ชม8นะครับผม6 7อันนี้นะครับผม โอเคดูร่มชูชีพกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมร่มชูชีพนะครับผม ก็ไม่เยอะนะครับผมเพื่อนๆไม่เยอะนะ มีน้อยมากนะครับผมก็ไม่ได้ใช้สายเติมนะครับผม เราจะโดนใจนะครับเพื่อนๆดูแอร์บอร์ดกันเลยนะครับผม ก็นี่จาก เลื่อนขั้นนะครับผมเลื่อนขั้น นะ แล้วก็ไอ้พวกนี้ได้มา ฟรีๆหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าได้มายังไงนะครับผม เฮ้ยอันนี้สวยวะ ทำไมผมไม่ใช้วะเนี่ย สวยนะ สองอันเลยไหม ดูที่ พาหนะกันก่อนเลยนะครับผมมีแค่รถจิ๊บคันเดียวนะครับผม จิ๊บสีทอง นะครับผม ท่าทางก็มีไม่เยอะนะครับผม ก็คือใส่ครบทุกอันนั่นเองนะครับผม เนี่ย เลยกันเลย โอ้โหท่าใหม่ของโคตรเฟี้ยวว่ะท่านผู้ชม โอ้โหโคตรเฟี้ยวครับผมนะ แล้วมาดูที่ skin อาวุธกันเลยนะครับผม M4 ไม่มี skin นะครับผม M4 นี่ไม่มี skin นะครับผม AWM สีทองนะครับผม2ไม่มี skin นะครับผม AK มีลั่น2นะครับผม พกไม่มี M14 มีได้จากอะไรวะเขาเรียกอะไร ตู้สุ่มนะครับผมแล้วก็ไอ้นี่ สกามี2กระบอกนะครับผม สองกระบอกนะ VS นี่ได้มาจากเลื่อนขั้นหรือเปล่า กอซ่า MP40 ลายหิมะนะครับผมลั่นสองทั้งคู่นะครับผม แล้วก็ M79 นะครับผม แล้วก็สเปซแล้วก็ XM8 นะครับผม มีประมาณนี้นะครับผมทุกคน ดูที่การแต่งตัวเลยนะครับผมแต่งตัวนะ ดูที่แฟชั่นนะครับผม ดูที่หมวกนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ มี10นะครับผม หมวกมี10นะครับผมทุกคน แล้วก็ เขาเรียกว่าแว่นตานะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้ามีเก้านะครับผม นะเพื่อนๆดูที่เสื้อเลยนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเจ็ด แปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เก้า20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 29นะครับผม30 31นี่ก็ มีประมาณ30ชุดนะครับผมเพื่อนๆเสื้อนะ แล้วก็มาดูเรื่องกางเกงนะครับผม หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ11 12 13 14 15นะครับผมนะน่าใช่15แล้วนะครับผม แล้วก็มาดูที่รองเท้านะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ11 12 13 13นะครับผม แล้วก็มาดูที่ ชุดนี้นะครับผม มีแค่สองอันนะครับผม สองอันนะครับผม มีแค่สองอันนะครับผม แล้วก็มาดูที่กล่อง อันนี้ก็เปิดทิ้งไปเลยนะครับผม นี่ M4 ยังไม่ได้อยากใช้นะครับผม ส่วนมากก็จะเล่นสกัด นี่นะครับผม ก็มี พวกนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูชุดผู้หญิงกันเลยนะครับผม ชุดผู้หญิงนะครับผมเพื่อนๆ แล้วก็มาดูชันลี่นะครับผม เคเขามีการแต่งตัวนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มีเจ็ดนะครับผมเพื่อนๆ หมวกมีเจ็ดนะของผู้หญิงนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้ก็มีเจ็ดเหมือนกันนะครับผม ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เล่นชุดผู้หญิงนะครับผม เสื้อนะครับผม หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เอ้ยไม่ใช่ดิ18นะครับผม น่าจะมี18นะครับผม18 19เนี่ยนะครับผม ดูที่กางเกงนะครับผม หนึ่งสอง 3 4 5 6 7 8 9มี9นะครับผมกางเกงมี9นะครับผมเพื่อนๆนะมี9นะ แล้วก็ดูรองเท้าเลยนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รองเท้ามี10นะครับผมส่วนอันนี้ก็มี2เหมือนเดิมนะครับผมผู้หญิงผู้ชายอย่างละ1นะครับผม นะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม โอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผม
Let's warm up.
ยังไงก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปผมด้วยนะครับผม โอเคทุกคน bye bye นะครับผม เจอกัน EP หน้านะครับผม
Let's warm up.
โอเคครับผม bye bye ครับผม